อ่ะไปกินน้ำกินท่าซะเดี๋ยวจะได้ซ้อมกันไปดาวกินกาแฟก่อนไป อ๋อดูแลหน่อย
โอม สวัสดีจ้ะเพิ่งมาเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับ สบายดีเหรอฮะ
สบายดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปช่วยพี่พงษ์ก่อนนะครับถ้าไม่ไปช่วยแกแกจะบ่นเอา
ค่ะ โอเค See you later.
อ่ะโอมาแล้วเหรอ ค่ะอยู่ดีนี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวอยู่แถวๆนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเรียกซอนไปเล่นพร้อมพร้อมตากัน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพียงดาว
ลูกปรุนคู่กับลูกเกรดแล้วก็เมย์คู่กับนุกแล้วดาวคู่กับดีนี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มซ้อมค่ะ
โอ้ บอกหน่อยสิว่าทำไม
ทำไมอะไรเหรอ
ฉันต้องเดินคู่กับดีนี่ในเมื่อความสูงก็ต่างกันขนาดนี้
ดาวใจเย็นๆก่อนไอ้ใครคู่กับใครเนี่ยนะฉันไม่ได้เป็นคนจัดหรอกคุณต้อมก็ขอร้องมา ไม่แน่นะคุณต้อมเขาอาจจะมีไอเดียอะไรเก๋ๆแปลกๆก็ได้ลองซ้อมดูก่อนนะจ๊ะ
นี่หล่อน
นะ
ทำไมไม่พูดกับพี่ต้อมเขาว่าจัดแบบนี้มันไม่เหมาะอ่ะความสูงต่างกันขนาดนี้ให้เดินเซตเดียวกันได้ยังไง
ฉันไม่ได้เป็นคนจัดนะคุณต้อมก็ขอมาก็จัดไปตามคุณ
เธอก็ต้องพูดกับเขาสิ
โอ้ยดาวเข้าใจบ้างสิเธอ
พี่เพียงดาวคะ ถ้าเกิดพี่ดาวไม่อยากเดินกับดีนี่เพราะว่าพี่ดาวยังโกรธเรื่องออโรล่า ดีนี่ขอโทษค่ะ ดีนี่อยากจะขอโทษพี่มานานแล้ว ดีนี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแย่งหรือเป็นคู่แข่งพี่ดาวแม้แต่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะ แต่มันก็เป็นงานและเป็นสิ่งที่ดีนี่กำหนดไม่ได้อะค่ะ ดีนี่เสียใจค่ะ หวังว่าพี่ดาวคงเข้าใจดีนี่นะคะ
อ่ะดาว ไม่ดูก่อนนะดาวยายดาว
ดีนี่จ๊ะ อย่าไปใส่ใจเขาเลย พวกเราเข้าใจเธอจ้ะ
ดาวเดี๋ยวก่อนดาวดาวฟังฉันก่อนสิเธอ
ฉันฟังแล้วเข้าใจแล้วด้วย ฉันขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม เธอไปเอาใจยายนางเอกนั่นน่ะไป
ระงับความโกรธไว้บ้างเถอะแม่คุณโตๆกันแล้วนะ ยิ่งทวีนมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งดูไม่ดีในสายตาคนอื่นมากเท่านั้นรู้ไหม
ฉันไม่เห็นแคร์เลย ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาสิ ฉันรู้สึกยังไงฉันก็มีสิทธิ์แสดงความรู้สึกของฉันออกไปตรงๆอ่ะไม่เห็นจะต้องทำดีบิดเบือนเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่นเลยอ่ะ
เธอก็เป็นซะอย่างนี้นะถึงได้เสียเปรียบไอ้คนที่เขารู้จักเก็บอารมณ์ไว้รู้ไหม
เสียเปรียบตรงไหน ในสังคมนี้นะคนที่กล้าเท่านั้นที่ได้เปรียบจำไว้นะโอ๋
ไอ้ดาวเอ้ย
นี่พวกเธอตะกี้เนี่ยสงสัยป้าอู๋มาดุยายดาวเรื่องดีนี่แน่เลยอ่ะ
ฉันว่านะเนี่ยนอกจากจะโกรธเรื่องออโรร่าแล้วอ่ะก็คงจะอิจฉายายดีนี่ด้วยเพราะยายดีเนี่ยนะเขาว่าทั้งสาวกาแล้วก็สวยกาอีกไม่นานนะก็คงจะมาแทนที่ตัวทุกอย่างโน้เธอว่าไหม
ใช่นั่นสิคนที่เคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดแล้วต้องมาแพ้สงสัยทุรนทุรายน่าดู
ใช่ดูฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใช่
นี่มีอะไรทำกันหรือไงฮะถึงได้มาสารแหน่เรื่องของชาวบ้านอ่ะ ป่านนี้เจ็บตัวมาหลายรายแล้วจะบอกให้ไป บ้า บ้าที่สุดเลย
กาแฟค่ะ
เชิญตามสบายเถอะครับ
ดีนี่เอามาเผื่อนะคะ
ขอบคุณฮะ
เหนื่อยไหมคะ
ก็ธรรมดาครับพวกพี่พงษ์พี่แต้วป้าอู๋สิฮะเหนื่อยกว่าผมเยอะเลย
อ๋ออย่างนี้โอมก็กำลังบอกว่าการที่เป็นลูกจ้างเนี่ยสบายกว่าใช่ไหมคะ
<laughs> ก็คงอย่างนั้นมั้งฮะถ้าคิดแบบคนขี้เกียจนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยพี่พงษ์ต่อนะฮะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะ
ครับ
ดาวไปไหนมาไปลองชุดให้พี่ต้อมหน่อยไปแล้ว
พี่ดาวกับดีนี่เตรียมตัวนะคะ ต่อจากคู่นี้แล้วค่ะเชิญเลยค่ะเร็วค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ดีๆนะ
พี่ดาวคะ ดูเหมือนเราสองคนนี่จะทำอะไรคู่กันอยู่เรื่อยๆเลยนะตั้งแต่ดีนี่เข้าวงการวันแรกเลยพี่จำได้ไหมคะ
ฉันไม่ได้มีหน้าที่จำเรื่องของใคร แต่ขอบอกอะไรไว้อย่างนะ ถ้าคิดจะมาตีเสมอเทียบรุ่นกับฉัน ไม่มีทาง
นั่นสิคะพี่แหมรุ่นเราเนี่ยมันห่างกันตั้งเยอะนะ ดีนี่โชคดีจังเลยนะที่ดีนี่มีโอกาสเดินคู่กับพี่ก่อนที่พี่จะออกจากวงการน่ะ คงอีกไม่นานนะ
แก
พี่ดาวถึงคิวแล้วค่ะ เชิญค่ะ ค่ะดีนี่ด้วยค่ะแล้วค่ะ
นี่ เมื่อกี้ที่พูดหมายความว่าไง
ฮะเรื่องอะไรกันอะดาวฮะ
แต่นี่มันด่าฉันนะ
นี่ไม่ต้องนี่ติดยาพอตีเธอหน้างานยังไม่เสร็จเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะมีเรื่องเลยฉันขอร้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ดีนี่
ดาวไปเถอะ
อะไร